สวัสดีครับ วันนี้น้องฟิวเอารถเข้าใหม่มาฝากนะครับ กับเจ้า MITSUBISHI TRITON ตัวนี้เลยนะครับ เป็นเครื่อง 2.5 GLX นะครับ ปี 2022 เลขไมล์เพียงหลักหมื่นนะครับ ราคา 49,000 บาทเท่านั้นนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 7,000 กว่าบาทนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อน 7,000 กว่าบาท โอ้โห สภาพก็สวยออกไปก็ยังไม่ต้องผ่อนนะครับ ขับฟรีอยู่ประมาณเดือนกว่านะครับ สภาพรถสวยเกรด A เลยนะครับ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ รับประกันโครงสร้างนะครับ ใครสนใจติดต่อได้เลย 065 740 0689 นะครับ 065 740 0689 นะครับ ไททันนะครับ สภาพสวยสุดๆ 2.5 GLX นี่ ตัวนี้นะครับ สภาพสวยนะ กระจังโครเมียม ตัวรถสีเทาดำนะครับ โคมไฟเป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์นะ นี่ ไม่มีคราบเหลืองเลย โคมไฟเป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ตัดด้วยโครเมียมแบบนี้เลย ไฟตัดหมอกนะครับ ไฟเลี้ยวมีมาแล้วเรียบร้อย จะอยู่ด้านล่างแบบนี้เลยนะครับ นี่ สภาพโคตรสวย นี่หล่อๆเลยนะครับ ยางแม็กซีดยางเปลี่ยนมาให้ใหม่แล้ว4เส้นนะครับ ดอกยางหนาๆเลย ล้อแม็กเดิมจากโรงงาน ใช้งานกันยาวๆเลยนะครับ กระจกมองข้างเป็นโครเมียม ไฟเลี้ยวติดกระจกมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่รถเป็นสีเทาดำนะครับ ด้ามจับเป็นโครเมียมแบบนี้เลย นี่ ด้ามจับโครเมียม เปิดได้ดูนะครับ นี่หัวน็อตจุดแต้มสีเดิม เข็บมันลึกนิดนึงนะ เข็บอยู่ด้านใน นี่เข็บอยู่ด้านในนะ ตัวเข็บนี่ เปิดเข็บได้ 90 องศา เข็บอาจจะลึกนิดนึงนะ เพราะว่าเข็บอยู่ด้านในเลย นี่น็อตไม่มีรอยขยับนะครับ จุดแต้มสีอยู่ครบทุกจุด หัวน็อตเดิม หัวน็อตเดิมจุดแต้มสีเดิมโรงงาน นี่ กระจกไฟฟ้านะครับ เม็ดอาร์คน็อตเดิม รูกลมเดิม สภาพรถสวยๆเลย เม็ดอาร์คเดิมโรงงานนี่ เม็ดอาร์คเดิมๆโรงงาน เม็ดอาร์คเข็บ เม็ดอาร์คเข็บเดิมโรงงานนะครับ สภาพสวยเกรด A นะครับ เปิดเข็บได้ 90 องศานะครับ ภายในกว้างนะครับ นี่ภายในกว้างขวางแบบนี้เลยนะครับ ด้านหน้าเป็นเบาะผ้านะครับรอยตะเข็บไม่มีฉีกขาดเลยนะครับ ปี 22 ไมล์หลักหมื่นนะครับ ราคา 49,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 7,000 กว่าบาท อันนี้ก็จะเป็นคอนโซลด้านหน้าของเขานะครับ นี่ สวยๆเลยทุกคน เกะหน้ารถนะครับนี่มีมาแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราเปิดดู นี่ ตัวนี้เป็นเกะหน้ารถนะครับช่องใส่ของก็ลึกเลยทีเดียวนะ ช่องใส่ของก็ถือว่าลึกเลยทีเดียวนะครับ นี่ สวยๆเลยนะครับก็จะมีม่านบังแดดนะครับแล้วก็จะมีกระจกมาแล้วเรียบร้อย ด้ามจับมีมาแล้วเรียบร้อยฝ้าไม่มีคราบเหลืองเลย สภาพรถสวยมากๆเลยนะครับใครสนใจคันนี้นะ เปิดแคปได้90องศา ตัวฟิล์มติดตั้งไม้แล้วเรียบร้อยนะครับ ฟิล์มติดไม้ใหม่แล้วนะครับนี่สวยมากนะยางใหม่นะครับล้อแม็กเดิมโรงงาน แม็กไลเนอร์สภาพ 100% เลยนะครับแม็กไลเนอร์ใหม่เลยนะครับ แม็กไลเนอร์ 100% เลยนะ ด้ามจับโครเมียมเปิดได้ดูแม็กไลเนอร์ นี่ใหม่จริง แม็กไลเนอร์คือใหม่จริงทุกคน ไม่ได้ใช้งานเลย แม็กไลเนอร์ใหม่ ใหม่เอี่ยมเลย หัวน็อตเดิมแม็กอาร์คเดิม สภาพรถสวยเลย นี่ กันชนท้ายมีมาแล้วเรียบร้อย ตัวนี้มีกันชนท้ายแล้วเรียบร้อย นี่ ไฟท้ายไม่มีคราบเหลือง โคมไฟใสๆเลยนะครับ รถเป็นสีเทาดำ ตัวรถเป็นสีเทาดำนะครับสภาพสวยยางใหม่ แม็กไลเนอร์ใหม่ ด้ามจับเป็นโครเมียม นี่หัวน็อตจุดแต้มสี เปิดแคปได้90องศา รูกลมเดิมโรงงานลำโพงนะครับมีมาแล้วด้ามจับก็จะอยู่ตรงนี้เปิดแคป วางแก้วน้ำต่างๆได้ปกติ สภาพสวยๆเลยนะครับ ด้านหลังเป็นเบาะหนังสีดำ เป็นเบาะหนังสีดำตัดด้วยผ้านะครับ ด้านหลังเป็นผ้าเนาะเป็นเบาะผ้า ที่นั่งเป็นเบาะหนัง ตรงนี้เป็นช่องใส่อุปกรณ์นะครับจะอยู่ด้านใน อุปกรณ์แม่แรงล้อสเปรย์ต่างๆนะครับไม่ใช่ดิอุปกรณ์แม่แรง ประแจต่างๆ ให้ดูเม็ดอาร์คก่อน นี่เม็ดอาร์คเดิม อาร์คเดิมโรงงาน แม่นอาร์คเดิมๆ หัวน็อตเดิม ด้านหน้าเป็นเบาะผ้า เป็นเบาะผ้าสภาพสวยๆเลยกุญแจรีโมท เบาะผ้ากุญแจรีโมท สตาร์ทต้องเหยียบคลัตช์ก่อน นี่ ตอนสตาร์ทต้องเหยียบคลัตช์ก่อนสภาพรถบอกเลยว่าสวยมากนะครับในส่วนของตัวรถ หน้าจอนะครับหน้าจอของเขานะครับเป็นหน้าจอวิทยุนะครับทุกคนนี่ หน้าจอวิทยุแบบนี้นะเดี๋ยวฟังเพลงนิดนึงนี่ ปรับเพลงนะครับเพิ่มเสียง โอ้โห ลำโพงปรับนิดเดียวพอ ลำโพงดังดีนะทุกคนนี่ปีใหม่ด้วยไม่น้อยด้วยนะครับทุกคนนี่หน้าจอก็แบบวิทยุนะครับเป็นหน้าจอวิทยุแบบนี้เลยนะครับในส่วนของตัวหน้าจอ นี่ช่องแอร์ต่างๆนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนั่งสบายขับหรอยนะครับปี 22 นะครับไม่หลักหมื่นราคา 49,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะครับนี่ ตัวนี้ก็จะมีUSB นะครับ ตัวนี้ปุ่ม USB นะนี่ นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นPower Outlet นะครับ นี่ ตัวเกียร์นะครับเป็นเกียร์กระปุก5 สปีด เป็นเกียร์กระปุก5 สปีดนะครับ เบรกมือนะครับเป็นเบรกมือแบบนี้เนาะตรงนี้ก็เป็นวางของวางแก้วน้ำได้2แก้วแล้วก็ตรงนี้ วางของเล็กๆได้นะครับนี่ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันด้วย ตรงนี้ก็จะเป็น ใส่เหรียญได้นะครับแล้วก็มีช่องเปิดอีกช่องหนึ่งใส่ของโอ้ลึกเลย ลึกเลยนะกว้างนะ นี่ กระจกไฟฟ้านะครับปรับกระจกซ้ายขวาได้ด้วยเวลาล็อกรถนะครับก็ เวลาเราล็อกรถก็จะเป็นล็อกแบบกระจกพับด้วยนะ โคตรดีนะครับพับกระจกได้ด้วย นี่ พับกระจกได้ด้วยกระจกไฟฟ้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเลขไมล์ 45,000 นะครับ ไม่น้อยมาก กระจกนะครับ ใส่แว่นตา ไฟ คนขับไม่มีกระจกนะครับสวยๆเลยนะครับรถเกรด A ไปดูในส่วนของตัว ไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้าง มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้าง นี่ ห้องเครื่องเดิมโรงงานนะครับ ฝาครอบเครื่องมีมาแล้วเรียบร้อย จุดแต้มสีเบรก ABS ต่างๆ อยู่ครบเมื่อเบ็ดก่อนออกรถเราตรวจเช็คให้นะครับ หัวน็อตเดิมโรงงานไม่มีขยับ สภาพรถบอกเลยว่าสวยมากนะครับ นี่รถเกรด A นะครับเม็ดอาร์ครูกลมเดิมโรงงานนะครับ รับประกันโครงสร้างรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นะครับ สภาพรถสวยแบบนี้เลยนะครับ นี่ใครสนใจคันนี้บอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับ สวยๆเลยในส่วนของตัวรถนะครับ นี่รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับ บริการหลังการขายนะครับ ฟรีค่าแรงให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับให้ดูทุกซอกทุกมุมของตัวรถ บอกเลยว่ารถสวยเกรด A นะครับนี่ สภาพรถสวย สำหรับใครที่สนใจนะครับกับเจ้า Mitsubishi Triton นะครับปี 2022 ไมล์ 45,000 กิโลนะครับราคา 49,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะครับติดต่อน้องฟิวได้เลย 065 740 0689 065 740 0689 นะครับน้องกาฟิวเสไทยสวยนะครับดูคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามหน่อยนะครับดูคลิปย้อนหลังเนาะก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย